ง่ายๆกับยาย SOPIN ค่ะ วันนี้ยายจะเสนอไข่ขยี้ค่ะ ยายก็ใช้วัสดุรอบบ้านยายนี่แหละค่ะ นะ ไข่นี้ยายซื้อมาใช้ไข่ไก่และไข่เป็ดนะ อยากบำรุงไข่ ใบโหระพาค่ะ แล้วก็พริกจินดาที่ต้นค่ะ นะ จริงๆแล้วเราอาจจะเรียกว่าไข่เจียว เคยทำไข่เจียวโหระพา แต่วันนี้ไข่ขยี้ค่ะ เราจะขยี้ให้เห็นเลยค่ะ ว่าทำอย่างไรนะ เอ่อ หลังจากที่เราเด็ดใบโหระพาเรียบร้อยแล้วนะคะ ยายก็จะใส่หอมแดงด้วย อันนี้พริกจินดายายก็ใส่ปนไปนะคะ ปนไปนะ สำหรับเครื่องปรุงอันนี้ยายก็จะใส่ไปในนี้เลย ซอสฝาเขียวพอนะ แค่นี้พอ อย่างอื่นไม่ใส่แล้วค่ะ พอเอาแค่นี้แหละ ความอร่อยอยู่ที่ไข่ ใส่พริกไทย พริกไทยขาวป่นใส่ไปเลยค่ะ นะ ตั้งกระทะเนี่ย กระทะของยาย ก้นแบน นะ ยายก็จะใช้ น้ำมันมะพร้าว พร้อมปรุงเนี่ยค่ะ ใส่พอประมาณค่ะ นะ ทีนี้ตอนนี้เราเปิดไฟแรงค่ะ เปิดไฟแรง นี้พอใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะหรี่ไฟเหลือปานกลางค่ะ นะ เหลือปานกลาง โอเค แค่นี้แล้ว เราก็จะใช้ไข่เนี่ยใส่ลงไปในเครื่องที่เราจัดแค่นี้เลย ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นค่ะ แล้วก็เทลงไปในกระทะ เราก็ขยี้ขยี้ขยี้ให้เข้ากันค่ะ แป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะ นี่ โอ้โห น่าทานไหมคะ ไข่ขยี้ ไฟปานกลางนะ อย่าอ่อนมาก นี่นะ ให้สุกนิดนึงนะคะ แต่เป็นขยี้ขยี้ ไปคลุกเคล้าให้เข้ากันในนี้เลย นี่ค่ะ เมนูง่ายๆค่ะ นะ อีกรูปแบบหนึ่ง เพราะทุกอย่างเนี่ย ขอให้ไข่สุกก็โอเคละ นะ นี่ได้ไหมคะ สวยงามไหมคะ โอเคละ ไข่ไม่กระด้างนะคะ พอละ ปิดไฟเลยนะ ปิดไฟเลย พร้อมตักใส่จานนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวยายเตรียมตัก เข้าไปดู เดี๋ยวขยายให้ดูใกล้ๆดีกว่า เพราะว่า กล้องโทร เอ่อ โทรศัพท์มือถือเนี่ยไปใกล้มากความร้อนมันเยอะ เดี๋ยวมันจะทำให้ เอ่อ เครื่องเราหยุดทำงาน อาจจะตักไม่หมดทีเดียว เห็นไหมคะ หน้าตา ไข่ขยี้ บางคนถ้า ชอบแบบไม่สุกนะ ยังไข่แดงยังเหลวๆอยู่ก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ แต่ยายนี่จะเอาสุกหน่อยวันนี้ แต่ก็ไม่แห้งจนเกินไปนะคะ อืม เห็นไหมคะ ไข่ขยี้ เมนูอร่อยอร่อย นะ ทำทานกัน มีสมุนไพรใบโหระพา ของดีใกล้ตัว หอมแดงนี่ดีสุดๆนะ ในเรื่องของหวัด หายใจโล่งนะคะ แค่นี้เอง พริกจินดาเพิ่มความเผ็ด ซอสฝาเขียว แล้วก็ความร้อนด้วยพริกไทยป่น ไข่ขยี้ง่ายๆค่ะ ใบโหระพาถ้า บางคนไม่ชอบก็จะใช้กะเพราก็ได้ค่ะ ก็แล้วแต่เราจะตั้งชื่อนะคะ ก็มาทำทานกัน อร่อยอร่อยอีกเมนูหนึ่งง่ายๆด้วย นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงกันค่ะ โชคดีในทุกๆเรื่องนะคะ สวัสดีค่ะ